เฮ้ย เรื่องทั้งหมดมันก็เป็นแบบนี้ล่ะ พลทหารนายนั้นบอกเสียงแผ่ว อาการบาดเจ็บของเขา เข้าขั้นหนักหนาสาหัสไม่น้อย ทั้งการพบเจอกันหรือก็สุดจะคาดเดาได้ ว่าเหตุใด เขาจึงไปค้างอยู่กับกิ่งงิ้วป่าขนาดโคนขา ถึงแม้จะตายพรายทิ้งใบร่วงโกนมาหลายปี แต่ว่าความเหนียวของเนื้อไม้ ยังคงไม่เสื่อมลงและอาการที่เสียบเสยเข้าช่องท้องทะลุออกหลังในแนวเฉียง รับน้ำหนักและรั้งให้ร่างของนายทหารนี้ ลอยเหนือพื้นไม่ต่ำกว่าสามสิบฟุต ระยะเวลาอาจนับเป็นชั่วโมงหรือหลายชั่วโมง กองเลือดที่พรมจนพื้นดินด้านใต้ชุ่มและเริ่มเนืดสีออกเข้ม บอกชัดว่าเขาต้องทรมาน กับการที่จะตายก็ตายไม่ได้ จะปลดตนเองให้หลุดพ้นและหาทางรักษาก็ไม่ได้อีก ติดค้างเป็นเหยื่อนกอีเสืออยู่แบบนั้น กระทั่งพรานสิงห์ซึ่งบังเอิญผ่านมาพบ และพาเขาลงมานอนหายใจรวยรินอยู่กับพื้นราบ ในห้วงสุดท้ายก่อนลมหายใจจะสิ้นสุด พอระบบร่างกายเริ่มหยุดทำงานเขาเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับตนเองและหน่วย ซึ่งไม่ทราบว่าเวลานี้กระจัดกระจายกันไปที่ไหนบ้าง พวกเขาทหารหน่วยนี้ ออกลาดตระเวนหาข่าวตามคำสั่ง และก็ต้องหนีตายกันเมื่อช่วงกลางดึกที่ผ่านมา เมื่อถูกโจมตีและไล่ฆ่า จากชาวกะเหรี่ยงกลุ่มหนึ่ง ที่ไม่ควรอยู่ในแถบนี้ ป่าบนป่าทึบ และยอดเขาที่เมื่อนานมาแล้วเคยมีชุมชนอาศัยอยู่พอประมาณ แต่แล้วก็ถูกล้างบางโดยโรคร้ายกระทั่งล่าสุด ผลสำรวจออกมาแล้ว หากเป็นพรานหรือชาวบ้านที่แวะเวียนเข้ามาหาขบหากินแล้วล่ะก็ พอมีอยู่บ้าง แต่ไอ้ที่ตั้งเป็นชุมชน และพยายามขับไล่คนนอก ไม่ว่าจะเผ่าใดให้พ้นจากพื้นที่นั้นไม่มีอยู่ เช่นนั้นแล้วเป็นกลุ่มคนจากที่ใดกันเล่า ที่ไล่ฆ่าพวกเขาจนต้องหนีเอาตัวรอดกลางดึก วิ่งฝ่าความมืดป่าดงพงทึบ สุดท้ายก็หลุดจากขอบผาสูง ล่วงลงมาเสียบคากิ่งงิ้วป่าใหญ่ หนึ่งในอีกหลายร้อยต้นที่ยืนตรายพายเป็นดงอยู่นี้ ใจเย็นๆก่อนเถอะพ่อ เอานี่ จะบรรเทาอาการปวดได้ดื่มเสีย ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องกลัว พรานสิงห์บอกด้วยน้ำเสียงเจือด้วยความกรุณา ขณะช่วยประคองทหารในนั้นให้อยู่ในท่ากึ่งนั่งกึ่งนอน จังหวะที่ขอบแก้วไม้ไผ่จ่อริมฝีปาก ทหารในนั้นชะงักเหลือบมองเขานิดหนึ่ง ถามเยี่ยงคนที่รู้ชะตาตนเอง และยอมรับมันอย่างไร้กลัวเกรง จะช่วยตามหาคนอื่นๆในหน่วยของผมให้ไหม พรานสิงห์นิ่งอยู่ครู่ พยักหน้ารับคำด้วยอาการเต็มใจ ไร้วี่แววโป้ปด พลทหารนั้นถอนใจด้วยความโล่ง ยิ้มน้อยๆกล่าวขอบคุณเสียงแผ่วไม่มากไปกว่าการกระซิบ หลังจากดื่มยาที่ว่าจนหมดแล้ว อาการง่วงซึมก็เข้าครอบงำ และพาให้เขาหลับไหลไปตลอดกาลอย่างไร้ความเจ็บปวด แม้นี่จะนับว่าเป็นการสังหารผู้อื่นโดยเจตนาและไตร่ตรองอย่างถี่ถ้วนทว่า มันเป็นความกรุณาสุดท้ายที่พรานสิงห์จะมอบให้ได้ เพื่อให้ทหาร ที่อย่างไรก็คงมีลมหายใจได้อีกไม่กี่ชั่วโมง พักผ่อนและสิ้นทรมาน แม่รำไพ ไปดูให้หน่อยจะได้ไหม รอสักประเดี๋ยวนะจ๊ะพ่อพราน พรายตะเคียนที่คงรูปลักษณ์ของหญิงสาว ที่ทั้งสวยและอายุมากกว่าร้อยปี และรู้กันในนามหมู่ผีว่า นางเป็นเมียของจอมพรานตอบรับ เสียงของนางและสีหน้าเศร้า จากความรู้สึกก้นบึ้งภายใน ครั้นแล้ว ร่างที่แต่แรกโปร่งแสง ก็หายไปด้วยอาการละมุนละม่อม พรานสิงห์ดึงกิ่งงิ้วออกจากร่างไร้ลมหายใจ แล้วจึงจัดท่าทางของเขา ให้อยู่ในท่านอนหลับที่สบายที่สุด จุดยาเส้นขึ้นสู่รอเวลา จังหวะนั้นหลังงิ้วใหญ่ที่เรียงตัวกันหนาทึบ ความรู้สึกของผู้ที่อยู่ในฐานะจอมพราน และผู้ที่อยู่ในฐานะของอมนุษย์ บอกชัดว่า มีบางอย่างกำลังแอบมองอยู่ พวกมันประสงค์ร้าย ไม่พอใจและไม่ใช่เพียงหนึ่งและอีกเช่นกัน ทันทีที่จอมพรานทำท่าจะหันไปมอง ความกดดันพวกมันพยายามซ่อนเอาไว้ ก็มีอันกระจายกระเจิดกระเจิงพร้อมๆกับที่ต้นตอหายไป ราวกับไม่เคยมีอยู่ พวกนี้กระมังที่เป็นต้นเหตุของการตาย พวกนี้กระมังที่กลุ่มลึกลับ ที่ออกมาไล่ฆ่าหน่วยทหารอย่างเอาเป็นเอาตาย พวกนี้กระมังพวกเดียวกันกับที่ทำให้ชาวบ้านป่าล่างเป็นกังวลในฐานะวิญญาณตายโหงเจ้าของไร่ซากที่ยังติดอยู่ในภพนี้เพราะความเจ็บปวดและความไม่รู้พวกนี้กระมังเป็นปัญหาที่เขาต้องจัดการ พ่อพราน บนนั้นยังมีอีกสาม สามหรือ เฮ้อ แล้วยังอยู่ดีไหม คำตอบไม่ต้องให้พรายสาวเมียผีเป็นผู้บอก มองผ่านไปด้านหลังร่างซีดเซียวขอบตาคล้ำตามลักษณะผีหรือวิญญาณของทหารสามนาย ยืนตาลอยมองเมอไม่เสวนาตอบรับหรือปฏิเสธนี่ คืออาการของวิญญาณงงตาย จับต้นชนปลายไม่ถูกว่า เหตุใดอาการบาดเจ็บของตนจึงหายไป ไม่มีข้อมูลว่าเวลานี้ตนเองอยู่ที่ไหน และต้องไปยังสถานที่ใดต่อทำได้เพียงนิ่งเมอซึ่งซึมใครชักนำไปที่ไหนก็ตามไปโดยง่าย แม้จะไม่เคยรู้จักกันมาก่อนซึ่งอุบัติการนี้จะติดตัวติดดวงจิต เพียงเจ็ดวันแรกหลังสิ้นลมเท่านั้นเมื่อพ้นไป หากมีผู้นำทางไปสู่ภพใหม่ก็ดีแต่หากไม่มีก็จะกลายเป็นวิญญาณเร่ร่อนทนทุกข์ทรมานอยู่เรื่อยไปนั่นเอง แล้วนอกจากสามคนนั้น ไม่เจอคนอื่นเลยหรือ พรานสิงห์ถามลำไพโคลงศีรษะตอบตามจริงทว่าก็มีอีกข้อมูลหนึ่งมาบอกด้วยเช่นกัน พื้นที่ป่าบนทั้งหมด เวลานี้มีผู้เจ้าตนใหม่ถือสิทธิ์ครอบครองอย่างไม่ชอบธรรม ผีสางนางพรายทั้งหลาย ที่เคยล่องลอยไปมากันตามสะดวก หากไม่ยอมก้มหัวให้จะถูกไล่หรือกำจัดทิ้งต้องหลีลงมาป่าล่าง และนั่นเองคือต้นเหตุแห่งความวุ่นวาย คนเป็นเป็นมนุษย์ตัวอุ่นๆทั้งที่ยังมีชีวิต ไม่อาจทำมาหากินกันตามสะดวกได้อย่างแต่ก่อนเพราะอาถรรพ์ร้ายมันแผ่ขยายปกคลุมไปเสียทุกหย่อมหญ้า และมันเป็นปัญหาที่พรานสิงห์ได้รับคำไหว้วานให้มาตรวจสอบ เดินจากห้วยทราย หมู่บ้านซึ่งจะเรียกว่าอยู่สูงสุดป่าล่าง ครึ่งเดือนเป็นอย่างต่ำที่ต้องรอนแรมกว่าจะมาถึงที่นี่ แล้วก็พบกับเรื่องที่น่าเศร้าสลดของทหารหน่วยหนึ่ง ซึ่งยามนี้คงได้แต่เดาไปในทางร้ายว่าทุกคน หาชีวิตไม่แล้วก่อนเท่านั้น แม่รำไพ ฉันรบกวนไปบอกลุงเจ้าให้ที พาทุกคนมาจัดการกับศพของเขา มีทหารตายในเขตปกครองของแกแบบนี้ คงวุ่นวายไม่น้อย อ๋อ บอกแกเรื่องทหารคนอื่นด้วยนะ แม่นำทางแกไปเอาศพลงมาก็ได้ ยังไงหากเป็นไปได้ ก็อย่าให้มืดค่ำสิก่อน เร่งหน่อยบอกแกตามมาที่นี่ แล้วพ่อพรานเล่า พรายสาวถามหัวคิ้วงามขมวดเข้าหากันจากอาการฉงนและไม่สบายใจ ฉันจะไปดูซะหน่อยว่า ไร่ซากเจ้าปัญหานั่น มันยังไงกันแน่ กลิ่นไม่ค่อยดีเอาเสียเลย กลิ่น ในความหมายของพรานสิงห์หาใช่การเล่นคำ หากแต่สัมผัสของเขาเหนือกว่ามนุษย์และอมนุษย์ทั้งหลาย และไอ้ที่ว่าไม่ดีนั่นคือกลิ่นสาบสาง ที่จมูกคนทั่วไปไม่อาจสัมผัสได้ จำเพาะเจาะจงแค่คนที่มีอาคมขลังที่เรียกกันว่ากลิ่นอายวิญญาณ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์ สิ่งของต่างๆก็มีมันอยู่ในตัวทั้งสิ้น กลิ่นดีก็ไม่ต่างจากดอกไม้ใบไม้ เขียวนิดทว่าสดชื่นแต่กลิ่นที่โชยมาไม่ขาดสาย และยังเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆมันเป็นกลิ่นสาบเน่า และผู้ที่จะมีกลิ่นแบบนี้ได้ ต้องเป็นมารร้ายสัตว์ดุ มันเป็นการเตือนเชิงขู่ให้จอมพรานสำเนียกได้ว่าอย่าได้สอดมือเข้ามายุ่งหากยังรักชีวิต จงม้วนหัวม้วนหางกลับไปเสีย จากด้านล่างพรานสิงห์ใช้ความชำนาญที่ติดตัวมาปีนป่ายท้าทายความลาดชันและเปียกลื่น จากตะไคร่ที่อุ้มน้ำเอาไว้ ชั่วนาตาปีสู่ด้านบน หลายต่อหลายครั้งที่ปุ่มรองเท้าถลายจากเหลี่ยมหินและกระชากให้เขาห้อยอยู่แบบนั้นทว่า จอมพรานก็สามารถไปถึงครึ่งได้ในเวลาอันน้อยนิด และเมื่อถึงจุดนั้นภัยร้ายจากสิ่งลี้ลับเหนือธรรมชาติมันก็สำแดงเดช อาจเป็นเพราะจับสัมผัสได้ว่าไอ้พรานผู้นี้หากไม่เล่นตุกติกนอกกติกา คงเอามันไม่ลงกระมัง กระแสลมแรงที่อุบัติขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วน พัดเสียพรานสิงห์ปลิวคว้างดังมะม่วงใกล้หลุดจากขั้วจำต้องกระชากมีดพรานอันคมกริบ ออกมาปักคาไว้กับพื้นหินเพื่อใช้เป็นที่ยึด และราวกับผู้หนึ่งผู้ใด ที่กระแทกลมแรงเข้าใส่ เริ่มไม่พอใจกับผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเพิ่มกำลังลมเข้าไปอีกและถมเข้าใส่ไม่ต่างจากน้ำเชี่ยวที่พยายามคว่ำเรือให้ได้ พรานสิงห์เองก็เริ่มไม่ชอบใจ สูดลมเข้าจนสุดปลาย กักเอาไว้อยู่ครู่หนึ่ง แล้วระเบิดเสียงคำรามออกมาที่แม้แต่พญาช้างตกมันยังได้สตินั่นเอง พายุใหญ่ไร้ที่มาจึงสงบลง และอาการแทบจะในทันทีทันใด ปานมีมือปริศนา กดปิดสวิตช์เช่นกัน การกระทำนั้นยิ่งเร้าให้พรานสิงห์ไม่ยอมรามือง่ายๆกลับกัน เขาใช้เวลาที่สั้นกว่าเก่าพาตัวเองขึ้นไปยืนอยู่ริมผาได้สำเร็จ และทันทีนั้นภาพในคลองจักษุ ซึ่งขัดแย้งกับความรู้สึกที่สัมผัสได้ ก็เตือนให้จอมพรานรู้ว่ามีดพระเห็นจะน้อยและมากเกินไป มาลินหนึ่งแปดเก้าสี่ซึ่งทั้งตัวปืนและกระสุนล้วนเข้มขลังเห็นจะเหมาะเป็นที่สุด ไว้เท่าความคิด มันถูกปลดจากไหลมาเป็นกระชับไว้ในท่าเตรียมพร้อมหลานดินย่ำย่อมเบื้องหน้าร่างไร้วิญญาณของทหารไทยนอนนิ่งอยู่ในท่าต่างกันทว่าโดยรวมแล้วช่างเป็นภาพที่น่าสลดสังเวช เพราะทุกร่างล้วนแต่มีสีหน้าทรมานอย่างเห็นได้ชัด ที่สำคัญจำนวนที่เห็นมองเพียงปราดเดียวก็นับได้ว่า มากกว่าที่พรายเมียแจ้งไว้ ศพอยู่แต่กลิ่นอายวิญญาณกลับไร้วี่แวว นั่นแสดงว่าวิญญาณถูกพาไปแล้วยังที่ไหนสักแห่งและผู้ที่พาไปย่อมไม่ใช่เจ้าพนักงานของโลกอีกฝั่ง หากแต่เป็นผู้ที่อยากได้ความสามารถของทหารที่ตาย อาจพาไปเป็นบริวารหรือกักขังทรมานเพื่อใช้งานในภายหลัง หลักฐานคือแม้แต่พรายสาวอย่างลำไพเมียผียังไม่อาจทำลายอาคมที่คุมร่างเหล่านี้เอาไว้เมื่อตอนพรานสิงห์ให้นางขึ้นมาตรวจสอบคราแรก พวกมันต้องการปิดบังอำพรางหากแต่มันไม่ได้ผลกับเขาจอมพรานบ้านห้วยทราย มีอีกหนึ่งความสามารถที่ได้ครอบครองหลังล่ำเรียนสรรพวิชาจนเสร็จสิ้นเขาสามารถมองทะลุผ่านม่านอาคมหรืออาถรรพ์ที่ใช้พรางตาได้ โดยไม่ต้องพึ่งพาการไร้คาถาใดๆให้วุ่นวายยุ่งยาก ถัดจากดงสแกใหญ่ที่เรียงตัวร่มครึมอึมครึมกลุ่มความกดอากาศที่เย็นจัด จนเบื้องบนเมฆและหมอกขาวโพลน ปกคลุมหนาจนมองไม่เห็นยอดเขาบอกชัดว่าที่นั่นล่ะ คือจุดเริ่มต้นของกระแสความกดดันและสยดสยองที่กำลังปกคลุมป่าบน และกำลังลามสู่ป่าล่าง จุดนั้นคือที่ตั้งของไร่ซากบ้านกะเหรี่ยงเก่าที่เขาต้องการแก้ไข ก่อนที่ทุกชุมชนของป่าล่าง จะร้างไร้คนอาศัยอย่างเดียวกันไปเสียทว่า มันไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิดไว้ ทันทีเช่นกัน เมื่อพรานสิงห์ตั้งท่าจะมุ่งหน้าเข้าสู่ดงสแก ซึ่งเป็นทางเดียวหากจะไปให้ถึงไร่ซากอาถรรพ์ หลังสแกใหญ่ พลันปรากฏร่างคล้ายจะเป็นมนุษย์นับสิบ ค่อยๆเคลื่อนกายออกมายืนทะมึนทื่อแผ่สัมผัสของผีสางผีร้ายเพื่อข่มขวัญ รายละเอียดเกินกว่านั้นไม่สามารถมองเห็นได้ ทั้งที่เวลาไม่ใช่โพล้เพล้ไม่ใช่ช่วงค่ำมืดดึกดื่น แต่เงาเหล่านั้นก็ดำสนิท ราวกับใต้ร่มสแกที่เห็นทอดไปไกลสุดลูกหูลูกตา เวลาถูกยึดเอาไว้ไม่ให้เปลี่ยนแปลง คงเป็นความค่ำในเดือนมืดไว้อย่างน่าใจหาย นี่กระมังฤทธานุภาพของวิญญาณผีป่า นี่กระมังความไร้กาจของวิญญาณแค้น นี่กระมังภูตพรายที่ทั้งมนุษย์ และพรายด้วยกันไม่อาจต่อกรได้ แต่อย่างไรเล่า ให้หันหน้าหนีโดยไม่หาวิธีแก้ไขอย่างนั้นหรือ แล้วจากนี้ไปจะเป็นอย่างไร ป่าล่างทั้งหมด จะกลายเป็นอีกส่วนหนึ่งของป่าอาถรรพ์คนสัตว์ ไม่อาจหากินได้โดยสะดวกเช่นที่อื่นเขาอย่างนั้นหรือ ในฐานะพราน ที่แม้จะไม่ชอบนักแต่คนอื่นให้ความนับถือก็ยัดเอาตำแหน่งจอมพรานให้เช่นเขาคงทำแบบนั้นไม่ได้ คิดได้ดังนั้นพรานสิงห์ จอมพรานหมอผีก็ตวัดมาลินหนึ่งแปดเก้าสี่ขึ้นประทับบ่า ปากกระบอกปืนชี้ไปยังความมืดมิดอึมครึม โดยไม่ใส่ใจจะจับนิ่งร่างใดร่างหนึ่งผ่านท้ายกดแนบชิดกับซอกไหล่ เท้าขวาลากถอยหลังนิดหนึ่งเพื่อเสริมความมั่นคงในการยืน เมื่อทุกอย่างอันเป็นพื้นฐานพร้อมแล้ว จอมพรานก็ตะเบงเสียงถามทำนองขู่จนก้องป่าสะท้อนกลับไปกลับมาตามแนวเขา กระทั่งเงาร่างวิญญาณร้าย ที่คงไม่พ้นอยู่ในสภาพเบี้ยหรือทับหน้ายังอดสั่นริกวูบไหว แทบสลายความเป็นรูปร่างเอาไว้ไม่ได้ใจของพวกมันอาจอยากหนีไป ติดก็ตรงที่ว่าผู้ออกคำสั่งให้พวกมันโผล่มา ก็ร้ายกาจไม่น้อยไปกว่าพรานตรงหน้านี้ หนีไปอย่างไร ก็คงไม่พ้นถูกจับทรมานอย่างสาสมเท่านั้น เฮ้ย เปิดทางให้กูได้ไหม ไม่ก็ให้ไอ้ตัวใหญ่มาคุยกัน ในตอนที่กูยังพูดด้วยดีๆ ในตอนนี้ กูยังไม่อยากทำร้ายใคร และแน่นอนว่าย่อมไร้ความหมาย ไม่มีเลยสักตนเดียวในหมู่เงาวิญญาณร้าย ที่จะขยับหรือตอบกลับเป็นคำพูด พวกมันคงยืนนิ่งอยู่แบบเดิมนั่น ไม่ได้เกินจากที่เขาคาดเอาไว้ ว่าแล้วก็ย่างสามขุมเข้าไปเพราะไม่มีทางเลือกอื่น และทันทีที่จอมพรานล่วงล้ำดงสแก ความกดดันอันจะเยือกหนาวที่สัมผัสได้ ทั้งกายเนื้อและกระแสจิตก็บอกให้รู้ว่า ทั้งหมดในเขตขามนี้คือพื้นที่ที่พวกมันได้เปรียบถึงอย่างนั้นถึงจะรู้อยู่เต็มอกแต่เขาก็ยังก้าวเข้าไปอย่างไร้กลัวเกรง และเมื่อศัตรูล่วงล้ำสู่เขตขามถิ่นของตน เงาดำทั้งหลายจึงแสดงรูปลักษณ์ที่แท้จริงได้เต็มที่ ชายชาวกะเหรี่ยงในหลายช่วงอายุพร้อมอาวุธแบบโบราณครบมือตีวงล้อมพรานสิงห์เอาไว้ไม่ให้เปิดช่องว่างให้เขามีโอกาสได้หนีและทุกๆร่างทุกๆตน ที่สลัดคราบเงาดำทิ้ง ล้วนแต่อยู่ในสภาพที่บ่งชี้สาเหตุการตายชนิดไม่มีปิดบัง ผิวขาวซีดกระบอกตาลึกคล้ำในตาเป็นฝ้าขาวร่างกายผอมแห้งพวกมันตายเพราะโรคร้ายที่มาเยือน และทำลายระบบต่างๆของร่างกายให้เสื่อมและหยุดทำงาน จนนำไปสู่อวสานสุดท้ายในระยะอันสั้น พวกมัน ตายโหงเพราะโรคภัย ซึ่งตรงกันกับตำนานป่าใหญ่ป่าบน อันเคยเป็นเขตปกครองของชาติพันธุ์กะเหรี่ยงทั้งสี่กลุ่มที่อยู่ร่วมกันอย่างไม่มีเคอะเขิน เคยรุ่งเรืองและล่มสลายล้มหายตายจาก ซึ่งหากนับเวลาก็นานนับร้อยปีผ่านมาแล้วนั่นเอง แม้จะบอกว่าพวกมันตีวงล้อมเข้ามา แต่ว่าก็มีระยะห่างอันเกิดจากการชั่งใจ อาการสงบสุขุมจนน่าใจหายของพรานสิงห์ ไม่ต่างจากกำแพงหนามที่เตือนให้ผีกะเหรี่ยงนับสิบ หรืออาจจะมากกว่านั้นสำเนียกได้ว่า ใช่แต่พวกมัน พรานสิงห์เองก็กางเขตอาคมล้อมตนเอาไว้เช่นกัน และหากล่วงล้ำเข้าไปในระยะโจมตี ซึ่งไม่ชัดว่าจะด้วยสิ่งใด ผีร้ายตายโหงอย่างพวกมัน จะได้ตายเป็นคำรบที่สองอย่างไม่ต้องสงสัยสแกใหญ่ส่งเสียงอื้ออึง เมื่อลมแรงพัดอู้จากไกลและใกล้เข้ามาเป็นสัญญาณว่านายใหญ่ ไม่พอใจในอาการหวาดระแวงนั้นเท่าใดนัก เสียงหวีดหวิวจากใบสแกที่ผ่านลมโหม ปานตะคอกขู่ให้ผีตายโหงทั้งหลาย เร่งจัดการกับพรานสิงห์เข้า มิเช่นนั้นพวกมันนั้นเล่า จะถูกจัดการเสียเอง ช่างน่าเวทนานักพรานสิงห์คิด ยามมีชีวิตก็ต้องเผชิญกับความลำบาก กระทั่งก่อนตายก็พบกับความทรมาน เมื่อกลายเป็นวิญญาณแล้วก็ยังไม่พ้น ถูกกดขี่ข่มเหง จากดวงจิตที่มีความดุดันร้ายกาจกว่า ตกเป็นเบี้ยล่างมันทุกช่วงเวลา ในความรู้สึกที่เอ่อล้นเต็มหัวอก พรานสิงห์ปรารถนาเพียงอย่างเดียว ปลดปล่อยวิญญาณตายโหงเหล่านี้จากพันธนาการที่ตรึงพวกมันเอาไว้ใช้งานปลดปล่อยจากความทรมานทั้งหลายแหล่ที่ได้รับ ปลดปล่อยให้เป็นอิสระ อยากไปสถานที่แห่งใดก็ไปได้ จากนั้น จอมพรานจะบุกเข้าไปจัดการกับนายใหญ่ ที่ยามนี้มันเอาแต่ซุกหัวอยู่หลังดงไม้และเขาสูง กอบโกยเอาทุกอย่าง โดยอาศัยอำนาจสั่งการให้บริวารไปเสี่ยง ส่วนตนไม่ต้องเผชิญหน้ากับทุกร้อนอันใดมานับร้อยปี น่ารังเกียจน่าหมั่นไส้ยิ่งนัก ทันทีที่สัมผัสถึงจิตสังหารจากผีกระเหรี่ยงตนหนึ่งซึ่งใช้ความเจ้าเล่ห์ลอบโจมตี โดยทึกทักเอาว่าจอมพรานคงไม่รู้ตัวเพราะไม่มีตาหลังปรีเข้าใส่เงื้อพระไปตัดในมือขึ้นหมายฟันฉับสับวิญญาณให้ขาดสะพายแล่งแต่แล้ว กลับเป็นตนเองซะอีกเล่าที่ผงะหงายกระสุนอาคมที่จอมพรานหันกลับมาตวัดปืนขึ้นยิงใส่ด้วยความรวดเร็วและชำนาญเจาะหน้าผากทะลุกระบาลด้านหลังเป็นรูโหว่ข้อดีของการที่อยู่ในเขตอาถรรพ์ แล้วสามารถมีเนื้อหนังมังสาเช่นเดียวกันกับเมื่อครั้งมีชีวิต มันก็กลายเป็นดาบสองคมเช่นกัน เมื่อศัตรูรู้ทันและแก้ไขได้ ในเมื่อมีเนื้อหนังมีร่างกาย นั่นแสดงว่าสามารถฆ่าให้ตายได้ และหากมันยังหน้าด้านฟื้นคืนกลับมาใหม่จากการอาศัยแรงอาถรรพ์ พรานสิงห์ก็จะฆ่าซ้ำอีกกี่ครั้งก็ได้ จนกว่าจะสาแก่ใจไปข้าง เมื่อมีตนแรก ย่อมมีตนที่สองและตนต่อๆไป ผีกระเหรี่ยงปีเข้าหาจากทุกด้านพรานสิงห์เองก็ยิงสกัดหนึ่งนัดสังหารได้หนึ่งตน เมื่อหมดกระสุนชุดแรกเขาก็เปลี่ยนมาเป็นชายมีดแทน นั่นเอง การที่พวกมันได้เห็นเพื่อนพ้องล้มลง โดยไม่อาจหักเอาชัย ใกล้เข้ามาหรือทำร้ายพรานตรงหน้าได้ แม้แต่รอยเล็บข่วน สำเจ้าตัวยังไม่ได้ก้าวออกมา จากตำแหน่งเดิมเลยสักนิด วงล้อมจึงค่อยๆกว้างขึ้นและห่างขึ้น ยิ่งได้เห็นเช่นนั้นพรานสิงห์จึงยิ่งเข้าใจความรู้สึกนึกคิด ของวิญญาณตายโหงได้เป็นอย่างดีว่า พวกมันยังรักตัวกลัวตายเป็น และไม่อยากทำเช่นนี้ หากแต่ถูกบังคับจนไม่มีทางเลือกเท่านั้น พวกเขาอยู่ที่ไหน พาพวกทหารที่ตายไปไว้ที่ไหน พรานสิงห์ถามวิญญาณตายโหงกระเหรี่ยงไม่ตอบ อีกในหนึ่งคืออยากตอบแต่ไม่กล้าพอ และไม่ต้องรอนานจนรำคาญใจ ถัดจากนั้นไม่กี่เสี้ยววินาที กระแสลมแหวกป่ามุ่งมายังจุดที่ยืนอยู่ กิ่งไม้ทั้งแห้งและสดทั้งน้อยและใหญ่หักโผงผางปานช้างตกมันโขงใหญ่กำลังฝ่าเข้ามา และเมื่อทุกอย่างสงบสงัดอย่างน่าใจหายและในทันทีนั้น บนจอมปลวกขนาดเท่าเจดีย์ย่อมๆทางขวามือ ซึ่งมีร่างกำยำผู้หนึ่งพลันปรากฏขึ้นเขาสวมเสื้อแขนกระบอกคอวีถักทอด้วยฝ้าย นุ่งสรงมีผ้าโพกหัว ลักษณะการแต่งกายเช่นนี้บอกได้แล้วเราว่ามีเชื้อสายปกากยอ นอกจากเนื้อตัวผิวหนังจะโทรมแล้วเสื้อผ้าที่ปิดกายเองก็หม่นและเก่าอย่างเห็นได้ชัด ผนวกเข้ากับการปรากฏตัวเมื่อครู่ไม่ต้องบอกก็รู้ว่า เจ้าตัวหาใช่มนุษย์ ทว่าในขณะเดียวกัน ก็มีบางอย่างสะกิดใจให้พรานสิงห์ต้องย่นคิ้ว นั่นคือไออุ่นตามวิสัยที่มนุษย์และสัตว์ที่ยังหายใจได้โดยใช้อากาศ ชายชาวปกากยอผู้นี้ไม่ใช่ผี ไม่ใช่วิญญาณร้ายเขายังไม่ตาย ทว่าก็อีกนั่นล่ะ ทุกอย่างที่เขาทำได้ มันขัดแย้งกันอย่างสิ้นเชิง อาการหลิ่วตามองด้วยความฉงนนั้น ดูจะเป็นที่ชอบใจของปกากยอปริศนายิ่งนัก เจ้าตัวระเบิดเสียงหัวเราะลั่นป่า ลากเอาใบไม้ใบหญ้าลิ้วโอนอื้ออึงแขนที่เต็มไปด้วยอักขระเรียกยัน ยกและชี้มาที่พรานสิงห์บอกให้รู้ว่าถ้อยแถลงต่อจากนี้กูหมายใจจะพูดกับมึงโดยเฉพาะ มึงกล้ามากนะ ที่บุกมาสร้างความรำคาญใจในถิ่นของกูได้ เงียบ จอมพรานจากบ้านห้วยทรายไม่ตอบโต้ใดๆ ยังคงยืนนิ่ง มองชายชาวปกากยอที่ให้ความรู้สึกประหลาดใจอยู่แบบนั้น กระทั่งความแปรปรวนของสภาพอากาศหยุดลง ชายผู้นั้นก็พูดขึ้นอีก <laughs> ต้องการวิญญาณทหารพวกนั้นใช่ไหม ได้ เอาไปสิ เอาไปแล้วออกจากป่าของกูไปเสียเดี๋ยวนี้ ไม่พูดเปล่า เพียงการผายมือเบื้องหน้า ระหว่างพรานสิงห์และผีกระเรียง ซึ่งครูกันไปยืนอยู่หลังชายผู้นำปรากฏวิญญาณทหารไทยหลายนาย คุกเข่าก้มหน้ามือไพล่หลังมีเชือกรั้งไว้ พรานสิงห์มองอยู่แวบหนึ่งก่อนจะเลื่อนสายตามองปากกากยอบนจอมปลวก บอกด้วยน้ำเสียงและสีหน้าหนักแน่นแสดงเจตจำนงอย่างชัดเจน เห็นจะทำอย่างที่ว่าไม่ได้ วิญญาณทหารที่ฉันต้องการพากลับไปนั้นก็ใช่อยู่ แต่จะปล่อยให้ป่านี้กลายเป็นเขตปกครองส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนั้นไม่ได้ ชาวบ้านทั้งที่อยู่เดิมและอยู่ใหม่ ทั้งที่ยังมีลมหายใจและตายแล้วเขาเดือดร้อน เอาอย่างนี้ไหม คืนผืนป่าให้ทั้งคนและผีเสีย แล้วฉันจะกลับไป โดยไม่ต้องทำร้ายใครอีก ขาดคำ ชายชาวปกากยอ ซึ่งสีหน้าเปลี่ยนไปเป็นครึ่งโกรธ หายวับจากจอมปลวก และมาปรากฏตัวอีกครั้งห่างจากพรานสิงห์ไม่ถึงเมตร พร้อมกับการแสดงความประสงค์ร้ายต่อชีวิต หมายจะบีบคอจอมพรานด้วยความเร็ว ที่สายตาคนทั่วไปมองไม่ทัน พรานสิงห์เองก็ใช่จะไร้ฝีมือเอาเสียเลย เพียงเงารางๆที่ยังติดค้างอยู่ในคลองจักษุเท่านั้น ที่ชายปีศาจคว้าได้ มันก็เป็นแค่อากาศอันว่างเปล่า ไร้เนื้อในและเปลือกนอกพรานสิงห์ขยับถอยหลังและชกสวนกลับสุดแรง แน่นอนว่า เขาหาได้หวังผลว่าจะถูกเนื้อหนังของอีกฝ่าย รู้ดีว่าด้วยการโจมตีอันกระจอกงอกง่อยนี้ชายชาวประกากยอผู้นั้นซึ่งยังชี้ชัดลงไปไม่ได้ว่า ถูกจัดอยู่ในหมวดของสิ่งมีชีวิตใด มนุษย์หรืออมนุษย์ย่อมหลบเลี่ยงมันได้ง่ายๆอยู่แล้วนั่นเอง